สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เจ้ดวงก็มีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ในส่วนของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคพี่น้อง ล่าสุดก็มีประเด็นดราม่าอีกแล้วพี่น้องที่ทางบอสเนาะเพิ่นก็ได้บอกได้เตือนได้ให้ทางเด็กน้อยแดนเซอร์พี่น้องก็ได้มีการขอโทษขออภัยกันเนาะมีพวงมาลัยมากราบมาขอโทษบอสบิ๊กเพิ่นประเด็นก็คือว่าอันทางผู้ใหญ่บ้านเนาะเพิ่นก็สิเมื่อยที่ต้องควบคุมหน้าที่บ่ว่าสิเป็นงานราษฎร์งานหลวงบัดทีนี้เด็กน้อยบ่ค่อยมีความกระตือรือร้นปานใดน่ะนะพี่น้อง แล้วทางเด็กน้อยแดนเซอร์ลืมซักชุดแล้วก็บ่ได้เลยบ่ได้เอาชุดไปงานก็คือเป็นชุดโชว์เปิดตัวบอสน่ะนะพี่น้องบอสเพิ่นก็เลยขึ้นแหน่จักหน่อยนั่นล่ะบอสเพิ่นก็เลยส่งให้แหน่ส่งอั่นเครียดแหน่ประมาณนี้พี่น้อง ทางแดนเซอร์ก็เลยแบบว่าก็เออก็รู้สึกผิดพลาดแล้วก็ขอแก้ไขบอสรักพวกเธอทุกคนอยากให้ทุกคนรู้หน้าที่และพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อผลงานของโตเกียวมิวสิคอันนี้ก็คือมีการเอาพวงมาลัยมาขอโทษขออภัยทางบอสแล้วก็น่ารักทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับพี่น้องแดนเซอร์ทางเด็กน้อยก็ฮู้ว่าเจ้าของผิดเนาะก็รู้จักขอโทษ ทางบอสก็ให้อภัยก็บอกก็สอนนั่นล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอกอันนี้ก็คือแบบว่าทางบางท่านเพิ่นก็ว่าเป็นอิหยังอีกกันอีกเนาะคือเป็นนั่นขอโทษขออภัยกันเรื่องอิหยังเกิดขึ้นจังซี้นะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องมีหยังก็เว้าก็คุยกันยอมรับแก้ไขในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่บ่ถูกต้องบ่มีอิหยังที่สิบ่ให้อภัยกันได้
แล้วพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดพี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อมื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่ฟังแค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้ลาไปก่อนขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงแหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า